สวัสดีค่ะวันนี้นะคะน้องเกดก็จะมารีวิวครีมจากบ้านเกิดของน้องเกดเองค่ะ ไม่ใช่ค่ะ คือบ้านเกิดของพี่อาร์ตกับพี่บิวจากประเทศเกาหลีใต้ค่ะ นี่ก็เป็นครีมจากเกาหลีใต้เลยค่ะแล้วเรามาลองเขาอ่านว่าฟันคุณจากฟันโถนค่ะแล้วเรามาเปิดกันเลยค่ะ ค่ะแล้วเราค่ะก็จะแบบ ค่ะทานได้ค่ะ นี่ค่ะมาเปิดเดี๋ยวเทกับสีกดค่ะ ค่ะแล้วแบบ ผิวแบบชุ่มชื้นมากเลยบิ๊กได้ค่ะแบบ แบบเรียบเนียนชุ่มชื้นมาก ชุ่มชื้นมากค่ะหน้าเด้งเลยเห็นไหมเห็นไหมเห็นใช่ไหมเด้หน้าเด้งเลยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ค่ะน้องเกดค่ะเพิ่งรีวิวลิปสติกไปสองอันแล้วน้องเกดก็มารีวิวครีมต่อค่ะที่บิวบอกให้รีวิวครีมอ่ะคือมายังไม่ได้รีวิวเลยค่ะเออสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนรีบส่งพัสดุไปเลยลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ของท่านใจผมค่ะ